ใช่เลย
ใช่เหรอ กูบวกร้อยเดียวเอง
เออทำไมของกูขึ้นบวก
อย่าอย่าโยนของลงน้ำกูขอร้องอย่าโยนของลงน้ำ
<laughs> เอ้ยตรงไหนเรียกอะไรบอกกันด้วยนะไม่รู้เรื่องเลย
ใครโยนกูด่าพ่อเลยนะ
อย่าอย่าลืมซื้อซื้อก่อนนะเดี๋ยวกูเฟกเองสัตว์อุ้ยตัวใครวะ โทษโทษโทษ
นี่สองรอบแล้วไอ้เหี้ยมีคนทำร้ายกูไอ้เหี้ยเออกูขอโทษที่กูเล่นปืนมีสโคปไอ้เหี้ย บอกบอกกันดีๆก็ได้ไม่ต้องทำร้ายกันโอ้โหเอ้ย ลิงสตาร์โตสตาร์เบอร์สตรีม
เป็นเหี้ย
เป็นอะไรอะ
กูจะไม่ขำนะเหี้ย
เหี้ยกูหลอนนะไอ้เหี้ยก็เพื่อนยิงกูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โดนด่าอีกกูวันนี้ตายละ เพื่อนยิงกู
เห็นปะเฮ้ยเฮ้ยยิงให้หน่อยสิ
เฮ้ยไอ้ฟุกไอ้เชี่ยเดินตัดหน้ากูเลยงี้เลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
มิดมิดมิดตัวหนึ่งมิดตัวหนึ่งมิดตัว
เออ เออเออเออเหลือใครอ่ะเอ้าเหลือคนเดียวเหรอชิบหายละ
มิดตัวหนึ่งสกายมิดตัว
ลาก่อน
หน้ามึงอะหน้ามึง
ตรงไหนคือมิด โอเค
ลา
หน้ามึง
นั่นแหละ
ก่อน
เมื่อไหร่เราจะตีไข่แตกวะเพื่อน
เล่นเล่นเล่นแบบ
<laughs>
slow slow ก็ได้
ต้องต้องทำพิธีเปล่าโยนบอมลงน้ำ
รอให้มันเซตอ่ะไอ้เงี้ยประมาณ
ดีนะกูไม่ได้หันหน้าไปฝั่งนู้น
อืม เฮ้ยใครโดดไปอะบู
เฮ้ย
เอ้ย มึงเห็นเงาตอนมันโดดป่ะเมื่อกี้
เห็นดิ ลอยเป็นในนี่เลยจาพนมเลยเนี่ย
<laughs>
เนี่ยทำได้ไงวะไอ้สัตว์เสมอเฉย
พิธีกรรมไงล่ะเพื่อน <laughs> ด่านนี้คือด่าน
พิธีกรรม
ancient นะเว้ยโบราณสถานใช่ไหมเราทำการสังเวย
มัน
เอฟ พี เอส ของไอ้หมี
เชื่อมมันจะมาบีหรือเอไว้
เดี๋ยวกูยิงหัวมึงสังเวยเอาปะล่ะ
หัวชิบหาย
<laughs> พิธีสังเวยเลือดเลยเหรอที่ตำรวจเนี่ย <laughs> โจรสังเวยบอมเองนะ
สัตว์ยิงกันเองไม่ต้องมาลามถึงกูนะไอ้เหี้ย
เดี๋ยว ออกไม่เด็ก
แทงแทงแทงสกายแทง challenge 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 แทงสกาย
แทงแทงแทง
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงที่กูไม่อยากทำ
กูหันไปทางไหนก็ไม่ได้ เอฟ พี เอส กูร่วงหมดเลยวะ หันหน้าขึ้นฟ้า
ไงนะ
เฮ้ยบูโยนบอมโยนบอมเป็นพิธี
เออว่ะเดี๋ยว
เอา
อ้าวใครเก็บวะ
โหฟุกเก็บอ่ะ
หายละไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กูไม่ใช่
โอ้
แพ้แน่เลย
เออจริงเนี่ยเราโยนบอมลงน้ำสามตาเราได้สามตานะเว้ย
เอาเอาไปด้วยกูกูต้องเฟกอยู่แล้วเฮ้ยตามทันเฉยเหี้ยทุกคนสู้ๆ
อยู่ที่อีฟอะ
ไอ้เหี้ย
เนี่ยโยนปืนด้วยรอบนี้พิธีหนักกว่าเดิม
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมันมันตัดกันสกาย
ใช่เหรออ่าโยนบอมอีกรอบหนึ่งค่อยตัดกัน
เออ แพ้แน่
เอ้ย คือคือไม่ไม่ฝีมือแล้วดวง
ไอ้ไม่ใช่กันดีกว่าดีกว่า
ขึ้นขึ้นขึ้นข้างบนนะ
อันเดอร์สู ดาวหายแล้วก็
ไม่มีดาวน้อง
ไม่มีดาวในน้อง
มันเรียกอะไร
ไปบอกด้วย
<laughs> ปล่อยให้งงปล่อยให้งง
เออเรียกว่า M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  O R P G อ่ะ
แจกมัน มันเกมแล้ว
เฮ้ยอย่าปูตายเลย
เอ้า
เอา
ไอ้หวีหลุดไอ้เหี้ยหวี
อ้าว
เอาเล่นเอ็ม
เนี่ยโดนแล้ว
เอ็ม โออาร์ พี จีทีออกเลยเหรอ
เออ
เอ็ม โอ อาร์ พี จี
สงสัยมันอยากให้กูไปคุยกับ เอ็น พี ซี อยู่
เหี้ยมันเป็นนักดาบดำเลยเหี้ย
มีสโมกมีสโมก
สวย
มีสโมก
อันนี้ชื่อใครหรือเปล่ามิสโมก
มีสโมกซันจิ
เอเอตัวหนึ่ง
ตัวอยู่ไหนวะ
ได้ครับไอ้ทางขวาทางขวาหมีพี่ยิบ
หมีอะไรอ่ะหมีไปแล้ว
<laughs> หมีไปแล้ว เอาบิดบิดบิดเอา
อ้าว มันยืนนิ่งแท้ๆไอ้ยิบเอ้ย
เอามั่นใจอะเอามั่นใจ
เรามั่นใจเรามั่นใจ
<laughs> บ้านเรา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 
เนี่ยเอ้ยหกสองก็ได้
โยนบอมลงน้ำเป็นพิธี
อ๋อ
กูหันหน้าหนีเลย
<laughs>
เอ็กบอมต่อ
อ้าว
กูเลยจ้า
กู้กู้กู้ ความลงทุนมีความเสี่ยงกายเก็บปืนไว้ให้กูด้วย
อะไร
ไอ้กายตายไอ้กายเจ็บว่ะ
สักทีไหม
<laughs>
เฮ้ยจะยิงนะ
ทดลอง
เออ เออ
ไม่ออกแล้วไม่ออกโยนโยนโยน
เดี๋ยว
ตรวจแล้ว
อย่าเอาเอาให้ปืนให้ปืน
เฮ้ยไฟไฟไฟบีไฟบีไฟบี
โอเค
ไฟกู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 ไฟของกู
ไม่แต่ ระเบิดมันนะ
โอ้ยพี่แปด
ไอเด็กเหี้ย
มีจริงมีจริง
แพ้แพ้แล้ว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 
อ๋อปิด
ไม่ใช้สองตัวจ้ะ
ตัวนึง อุ้ย อะไรวะ
โอเคโอเค
อุ้ยโอ้ยแบ่งกันมั่งดิเล่นคนเดียวเลย
เหลือตัวเดียวเอง
<laughs>
เหลือ
ไม่ได้เล่นเลย
ไม่ต้องเล่นเดี๋ยวกูเสียเอ็มมา
เฮ้ยยอมยอมพีชีพแบบฟุกอะ
ไอ้เหี้ย
ราคาสี่ศพ ราคาสี่ศพราคาสามศพ
กูขำไอ้
มาสกาย
มาแล้วมาแล้ว
มาทางกู
เฮ้ยมามาทางหน้าสกาย
คนด้วย
ไหนบอกทางมึง
เอากดตีมึง
มันมีตัวหนึ่งตรงนี้ด้วย
อ่ารวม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 กันอะไรก็ได้ใหญ่
อยู่ไหนกันนะ
รีบไปไปหาสกายเลย
สกายเอเคลียร์
ไอ้เหี้ย
ตีมึงมึงมึงตีโอบัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เบาเลยเบาเลย
เข้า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 ห้องเลย เออสวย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 ตัวเดียวตัวเดียว กูอยากจะ โอ
เออ
้
เฮ้ย
เหนื่อยวะไอ้เหี้ยทำไมมันเป็นงี้วะ